หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ การทำปลาเค็มถือเป็นวิธีการถนอมอาหารเพื่อให้เก็บไว้รับประทานได้เป็นเวลานานๆมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ และปัจจุบันนี้ได้มีผู้ที่นำเอาภูมิปัญญาพื้นบ้านนี้มาพัฒนาและผสมผสานกับนวัตกรรมสมัยใหม่เพื่อยกระดับให้กับสินค้าอย่างปลาเค็มกลายเป็นสินค้าขึ้นห้างไปแล้วละครับ
ผมเริ่มต้นจากการขายปลาทูเค็มแบบรับมาขายไป แต่ปัจจุบันตลาดมีการแข่งขันค่อนข้างจะสูง ผมจึงคิดจะพัฒนาปลาทูเค็มตัวนี้ โดยเข้าไปสำรวจในห้างสรรพสินค้า แล้วก็ไปพบอาหารประเภทหนึ่งที่บรรจุด้วยระบบสูญญากาศ ผมเลยนำระบบสูญญากาศเนี่ยมาบรรจุปลาเค็มของผม
คุณนพดลได้พัฒนาปลาเค็มให้มีความต่างจากท้องตลาดทั่วไป โดยนำระบบโอโซนเข้ามาใช้ในการผลิตเพื่อฆ่าเชื้อ อีกทั้งยังบรรจุสินค้าด้วยระบบสุญญากาศ จึงทำให้ปลาเค็มแบรนด์นี้สะอาดปลอดภัย ถูกหลักอนามัยและช่วยยืดอายุการเก็บรักษาได้นานกว่าเดิมอีกด้วยละครับ ปลาเค็มอบโอโซนของคุณนพดลเนี่ยมีความแตกต่างจากปลาเค็มทั่วไปอย่างไรบ้างครับ
อ๋อความต่างของผมเนี่ยอยู่ที่กระบวนการผลิตนะครับ โดยนำระบบโอโซนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต เริ่มต้นเนี่ยเราจะทำน้ำโอโซนมาเพื่อล้างปลาแล้วก็ฆ่าเชื้อเพื่อเข้าสู่กระบวนการหมักครบกำหนดเราจะล้างด้วยน้ำโอโซนอีกที แล้วก็เข้าสู่กระบวนการอบ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่กระบวนการซีลด้วยระบบสุญญากาศ เพื่อให้เก็บได้นานยิ่งขึ้น การฆ่าเชื้อของผมเนี่ยนะฮะผ่านการตรวจของแลบนะโดยมีแลบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็เซ็นทรัลแลบที่เป็นห้องปฏิบัติการกลางที่อยู่ในมอเกษตร
แล้วพอต่อยอดสู่สินค้าที่มีความแปลกใหม่แบบนี้ มีวิธีการทำตลาดหรือประชาสัมพันธ์สินค้าสู่ผู้บริโภคอย่างไรบ้างนะครับ
มีเว็บไซต์ครับ เป็นเว็บไซต์ปลาโอโซน ดอท คอม นะครับ แล้วก็การออกงานแสดงสินค้า แล้วก็จำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วๆไปนะครับ
คุณนพดลบอกกับเราว่าตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อส่งสินค้าออกสู่ตลาดอาเซียน โดยเริ่มจากการศึกษาวัฒนธรรมการกินของแต่ละประเทศ ซึ่งมีความแตกต่างกัน ขณะเดียวกันก็พัฒนาสินค้าให้มีความหลากหลาย และสนองความต้องการของผู้บริโภคได้มากขึ้น อย่างปลาเค็มสำเร็จรูป ปลาอินทรีพริกไทยดำ และปลาทูเค็มรสต้มยำพร้อมรับประทานครับ
ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด แล้วนำสิ่งนั้นมาพัฒนา ก็จะประสบความสำเร็จได้ครับ
การรู้จักเลือกใช้นวัตกรรมสมัยใหม่มาต่อยอดภูมิปัญญาเดิมที่มีอยู่อย่างเหมาะสม ก็ช่วยเพิ่มมูลค่าและคุณภาพให้กับสินค้าสู่ระดับสากลได้นะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ก็คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
คู่คิด เพื่อนคู่คิด